สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูเกิลนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนังสือที่เราจะใช้เรียนนะคะก็คือหนังสือคณิตศาสตร์นะคะเล่มสีเขียวแบบนี้เลยนะคะอาจจะเป็นหนังสือคณิตศาสตร์นะคะตามแนวคิดและวิธีสอนของสิงคโปร์ค่ะนะคะอ่ะ นักให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะในหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะก็จะเป็นบทเรียนนะคะที่ต่อจากบทเรียนที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนมานะคะอ่ะนักเรียนเจอหรือยังคะในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เจอหรืออ่ะเจอแล้วนะคะถ้านักเรียนเจอแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะคำสั่งนะคะในข้อที่สี่ใหญ่กันก่อนนะคะ ระบายสีส้มลงบนดอกไม้ที่มีจำนวนมากที่สุด และระบายสีเหลืองลงบนดอกไม้ที่มีจำนวนน้อยที่สุดอ่ะนักเรียนยังจำได้ในเรื่องของจำนวนที่มีค่ามากแล้วก็ค่าน้อยหรือยังลูกอ่ะจำได้ไหมคะ อ่ะเมื่อ บทเรียนที่แล้วนะคะคุณครูได้สอนไปแล้วนะคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนที่มีค่าน้อยกับค่ามากหรือว่าเรียงลำดับจำนวนที่มีค่าน้อยค่ามากนะคะมีหลักและก็วิธีการคิดอย่างไรนะคะอ่าวันนี้คุณครูอาจจะไม่ได้ทบทวนให้นะคะแต่ว่าจะลงมือทำแบบฝึกหัดเลยนะคะสำหรับบทเรียนนี้เนาะอ่ะนักเรียนมาดูที่ข้อหนึ่งค่ะ อ่ามาดูที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง เขากำหนดจำนวนมาให้นักเรียนทั้งหมดสามจำนวนค่ะนักเรียน อ่า สามจำนวนได้แก่จำนวนอะไรบ้าง สี่ร้อยสามสิบหก สี่ร้อยหกสิบสาม หกร้อยสี่สิบสาม อย่างที่คุณครูได้บอกไปว่าให้นักเรียนไปดูหลักที่มากที่สุดก่อน หลักที่มากที่สุดคือหลักร้อยนะคะจากจำนวนที่เขากำหนดให้คือหลักร้อย สี่ สี่ หก อ่าจากตัวเลข ในหลักร้อยสามจำนวนนี้นะคะสี่ สี่ หกนักเรียนจะเห็นว่าจำนวนไหน ที่มากที่สุดเห็นหรือยังคะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ระบายสีส้มลงบนดอกไม้ที่มีจำนวนมากที่สุดจำนวนที่มากที่สุดของ สามจำนวนที่เขากำหนดให้คือ คืออะไรคะ หก ใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนระบายสีส้มจำนวนที่มากที่สุด ใช่ไหม อ่า นักเรียนเอาสีขีดไว้เลยนะคะ ว่าดอกไม้ดอกนี้จะต้องระบายด้วยสี สีอะไรคะ สีส้มนะคะ อ่า เดี๋ยวค่อยกลับมาระบาย ต่อไป และระบายสีเหลืองบนดอกไม้ที่มีจำนวนน้อยที่สุดสีเหลือง ให้นักเรียนหยิบสีเหลืองขึ้นมาค่ะ ทีนี้เหลืออยู่สองจำนวนลูก ระหว่าง ระหว่างอะไรคะ สี่ร้อยสามสิบหก กับ สี่ร้อยหกสิบสาม อ่ะ ดูที่หลักร้อยนะคะ ของสองจำนวนที่เหลือก่อน สี่ กับ สี่ มีค่าเท่ากัน ถูกไหมคะ ต่อไป ถ้าในหลักร้อยมีค่าเท่ากันแบบนี้ ให้นักเรียนดูที่หลักต่อไปก็คือหลักสิบค่ะ สาม กับ หก สามสิบ กับ หกสิบ อันไหนมีค่ามากกว่าคะ หก มีค่ามากกว่า สาม ใช่ไหมคะ แต่เขาให้หาจำนวนที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าก็คือ เท่าไหร่คะ จำนวนนี้ อ่า ถูกไหมคะ ถูกไหม อ่า ถูกต้องนะคะ อ่า ทีนี้ นักเรียนได้แล้วนะคะ ในข้อที่หนึ่ง ใช่ไหม ต่อไปนักเรียนไปดูข้อที่สอง เดี๋ยวค่อยกลับมาระบายนะคะ ข้อที่สองจำนวนที่เขากำหนดให้ก็คือ แปดร้อยแปดสิบห้า แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แปดร้อยสิบเก้า อ่า อย่างที่คุณครูได้บอกไป นักเรียนหยิบสีส้มขึ้นมาเลย นักเรียนดูที่ หลักร้อยก่อน หลักร้อยคือหลักที่มากที่สุดของ จำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ แปด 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 เห็นไหมคะ แปด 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 อ่า มันมีเลขแปดแบบนี้ในหลักร้อยของทุกจำนวนเลย นักเรียนยังสรุปไม่ได้นะคะ เพราะแปดของสามจำนวนที่เขากำหนดให้เนี่ยมีค่าเท่ากันหมดเลย ต่อไปให้นักเรียนไปพิจารณาในหลักสิบค่ะ อ่า ในหลักสิบนะคะ ก็คือหลักที่อยู่ตรงกลางนะคะ ของจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ แปด เก้า หนึ่ง อ่า ตัดสินใจได้หรือยังลูก ตัดสินใจได้หรือยังคะ แปด เก้า หนึ่ง ตัดสินใจได้แล้วเนาะ ระหว่าง แปด เก้า แล้วก็หนึ่ง ว่าจำนวนไหนนะคะ ที่มีค่ามาก จำนวนไหนคะ เก้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อ่า ขีดสีส้มไว้เลยนะคะ เพราะจำนวนที่มีค่ามากให้ระบาย ด้วยสีส้มนะคะ อ่า ต่อไปหยิบสีเหลืองขึ้นมาค่ะลูก หยิบสีเหลืองขึ้นมาเลย อ่า สีเหลืองนะคะ คือจำนวนที่มีค่าน้อยทีนี้เหลืออยู่สองจำนวน ระหว่าง แปดร้อยแปดสิบห้า กับ แปดร้อยสิบเก้า อ่า แปดในหลักร้อยเหมือนกันเลยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ เพราะฉะนั้นดูที่หลักสิบ แปดกับหนึ่ง แปดกับหนึ่ง อันไหนมีค่าน้อยกว่าคะ หนึ่งแน่นอน ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องเลย หนึ่งมีค่าน้อยกว่าแปด เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าก็คือให้ระบายด้วยสีเหลืองนะคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนค่อยกลับมาระบายนะคะ ทีนี้ไปดูพร้อมกับคุณครูในข้อที่ห้าใหญ่กันเลยนะคะ วงล้อมรอบจำนวนที่มากที่สุด และขีดเส้นใต้จำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ อ่า จำนวนที่น้อยที่สุด อ่า เพราะฉะนั้นอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้เพิ่มในวันนี้นั่นก็คืออะไรคะ ไม้บรรทัดค่ะ ให้นักเรียนเตรียมไม้บรรทัดขึ้นมาเลยลูกนะคะ ถ้าเป็นวิธีการขีดเส้นใต้เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเรานะคะ อ่ะ มาดูจำนวนในข้อหนึ่งย่อยกันบ้างว่าเขากำหนดอะไรมาให้นักเรียนค่ะ ห้าร้อยห้า หกร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบห้า อ่ะ ให้นักเรียนดูที่จำนวนในหลักร้อยก่อนลูก นะคะ จำนวนในหลักร้อย ห้า หก ห้า ห้า จำนวนมากที่สุดให้วงกลมล้อมรอบใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนไหนคะ หก ใช่ไหมคะ อ่า วงกลมเลย อ่ะ วงกลมล้อมรอบจำนวนที่มากที่สุด ทีนี้ไปดูจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ ห้าในหลักร้อย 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 ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกค่ะ เพราะจากสามจำนวนที่เหลืออยู่มีห้าในหลักร้อยเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้เราจะไปตัดสินใจในหลักต่อไปค่ะ คือหลักสิบนะคะ ศูนย์ ห้า ห้า อ่ะ เห็นหรือยังคะว่าจำนวนไหนที่มีค่าน้อย อ่า แน่นอนค่ะ ศูนย์ นะคะ ไม่มีค่าเลย เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยเหลืออีกสามจำนวนก็คือ ห้าร้อยห้า ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ค่ะ อ่า ถ้าขีดเส้น เส้นเดียวนะคะ ถ้านักเรียนขีดเส้นเดียว อ่า อาจจะมองเห็นไม่ชัดเจน นักเรียนอาจจะขีดสองเส้นก็ได้ คือขยับไม้บรรทัดลงนิดนึงนะคะ วิธีการสอนขีดเส้นคุณครูได้สอนไปบ้างแล้วนะคะ ว่าขีดเส้นใต้นะคะ อ่า สองเส้นนะคะ ใช้วิธีการขยับไม้บรรทัดลง เลื่อนลงด้านล่างนะคะ เล็กน้อยเนาะ แล้วก็ขีดเนาะ อ่ะ ทีนี้ข้อหนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง ดูจำนวนที่เขากำหนดให้ก่อนลูก สองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสี่ สี่ร้อยยี่สิบสาม อ่ะ นักเรียนไปดู หลักที่มีค่ามากที่สุดของแต่ละจำนวนก็คือ หลักร้อยก็คือ สอง สอง สาม สี่ ตัดสินใจได้หรือยังคะว่า อ่าจำนวนใน หลักร้อยเนี่ยนะคะ ตัวเลขในหลักร้อยจากจำนวนที่เขากำหนดให้ ตัวไหนที่มีค่ามาก อ่า ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ สี่ ไม่ต้องคิดอะไร ถ้านักเรียนเห็นความแตกต่างระหว่างหลัก หลักร้อยนะคะ หลักแรกที่เรา อ่าเปรียบเทียบเนี่ย แล้วนักเรียนรู้เลยว่าตัวไหนที่มากกว่าให้นักเรียนวงกลมลงไปโดยที่ไม่ต้องดูจำนวนหรือหลัก ต่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องดูที่หลักต่อไปแล้วนะคะ ตัดสินใจได้ทันทีเลย ทีนี้เหลืออยู่จำนวน สามจำนวนนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเปรียบเทียบกันว่าจำนวนไหนที่มีค่าน้อยนะคะ สองร้อย สองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสี่ เปรียบเทียบกันค่ะ ในหลักร้อย สอง สอง สาม เห็นไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นตัด สาม ทิ้งออกไปเลย เพราะ สาม จะ เป็นตัวเลขกลางๆนะคะ ระหว่างจำนวนที่กำหนดให้ ทีนี้จะเหลืออยู่ สอง กับ สอง ในหลักร้อยใช่ไหมคะ อ่า ซึ่งมันมี จำนวนเท่ากันเลยนะคะ มีค่าเท่ากันเลย ยังตัดสินใจไม่ได้ ให้นักเรียนไปดูที่หลัก สิบ ค่ะ สาม กับ หนึ่ง ตัดสินใจได้หรือยังคะ ระหว่างหลักสิบก็คือ สามสิบ กับ หนึ่งสิบ ก็คือ สิบ ตัดสินใจได้แล้วเนาะ ว่าจำนวนที่มีค่าน้อยก็คือ อ่า ก็คือตรงนี้เลยนะคะ ขีดเส้นใต้ อ่า คุณครูขีดสองเส้นเนาะ นักเรียนจะได้มองเห็นได้ชัดเจนด้วยเนาะ อ่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ ข้อสอง ต่อไปดูข้อที่สามค่ะ เก้าร้อย แปดร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้า แปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยแปด นะคะ เปรียบเทียบในหลักร้อยก่อนลูก เก้า แปด เก้า แปด เก้า นะคะ อ่า หาจำนวนที่มากที่สุดก่อนนะคะ จำนวนที่มากที่สุดในหลักร้อยนะคะ มีเลขเก้าอยู่ทั้งหมดกี่จำนวน สามจำนวนค่ะ ก็คือ เก้าร้อย เก้าร้อยเก้า แล้วก็ เก้าร้อยแปด นะคะ สามจำนวนนี้นักเรียนยังตัดสินใจไม่ได้ นักเรียนต้องไปดูที่อะไรคะ ไปดูที่ หลักสิบนะคะ หลักสิบ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ศูนย์เหมือนกันเลยอ่าในหลักสิบไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยต่อไปนักเรียนไปดูหลักสุดท้ายก็คือหลักหน่วยเลย อ่าหลักหน่วยศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า แล้วก็แปดตัดสินใจได้หรือยังคะตัดสินใจได้แล้วก็คือเก้ามีค่า มากใช่ไหมคะวงกลมแล้วตัดสองจำนวนนี้ทิ้งลงไปเลย นะคะอ่าแล้วนักเรียนจะเห็นว่า อ่าจำนวนที่มีค่าน้อยจะเหลือเพียงแค่สองจำนวนก็คือแปดร้อยเก้าสิบเก้ากับแปดร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะอ่าเปรียบเทียบต่อเลยลูกในหลักร้อยค่ะแปดกับแปดเหมือนกันเลยยังตัดสินใจไม่ได้นะคะต่อไปดูที่หลักสิบ เก้ากับเก้าก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะไปดูที่หลักหน่วยก็คือตัวเลขด้านหลังสุดก็คือเก้ากับศูนย์ตัดสินใจได้หรือยังคะว่าจำนวนไหนน้อยที่สุด ระหว่างเก้ากับศูนย์ ได้แล้วเนาะอ่าศูนย์นะคะมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะอ่า จึงทำให้จำนวนนี้นะคะมีค่าน้อยที่สุด นะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะลูกข้อสี่นะคะข้อสี่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก เจ็ดร้อยแปดสิบสาม แปดร้อยสามสิบแปด เจ็ดร้อยแปดสิบหก แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ดูที่หลักร้อยค่ะลูกอ่าหลักร้อยเจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด แปด อ่าระหว่างเจ็ดกับแปดนะคะอะไรมีค่ามาก แปดมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นเราไปหาจำนวนที่มีค่ามากก่อนก็คือจะพบว่ามีแปดอยู่สองจำนวนคือแปดร้อยสามสิบแปดกับแปดร้อยเจ็ดสิบสาม แปดกับแปดยังตัดสินใจไม่ได้นะคะไปดูที่หลักสิบก็คือสามกับเจ็ด อ่าเห็นความต่างแล้วใช่ไหมคะว่าระหว่างสามกับเจ็ดอะไรมีค่ามากกว่า เจ็ดมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องดูหลักต่อไปและไม่ต้อง ดูที่จำนวนต่อไปแล้ววงกลมจำนวนที่มีค่ามากไปเลยค่ะ นะคะ จากนั้นตัดจำนวนนี้ทิ้งไปเพราะเราจะไม่นำมาเปรียบเทียบซ้ำแล้วนะคะเราจะดูจำนวนที่ยังเหลืออยู่นะคะระหว่างเจ็ดร้อยสี่สิบหก เจ็ดร้อยแปดสิบสามกับเจ็ดร้อยแปดสิบหกนะคะอ่าวิธีการเปรียบเทียบเหมือนเดิมเลยดูที่หลักร้อยค่ะเจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ดยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูที่หลักสิบก็คือสี่ แปด แล้วก็แปดอ่าตัดจำนวนนี้ทิ้งออกไปเลยเพราะ อ๋อ ให้หาจำนวนที่มีค่าน้อยนะคะขออภัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแปดกับแปดในหลักสิบมันมีค่ามากกว่าสี่เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าก็คือ อ่าเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะคะเจ็ด ร้อยสี่สิบแปด นะคะ อ่า จบไปแล้วนะคะสำหรับจำนวนมากกว่าน้อยกว่า ทีนี้ไปดูนะคะ การเรียงลำดับนะคะ การเรียงลำดับ ข้อหกใหญ่กับข้อเจ็ดใหญ่นะคะ อ่า ข้อหกใหญ่กับข้อเจ็ดใหญ่ นักเรียนมาดูที่ ข้อหก เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก เขียนด้านล่างว่าน้อยที่สุดนะคะ ดูจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ ในข้อหนึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดสามจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้าร้อยหกสิบสี่ หกร้อยสี่สิบเจ็ด อ่า นักเรียนดูที่หลักร้อยค่ะ หก ห้า หก อ่า ให้หาจำนวนที่น้อยที่สุด ตัดสินใจได้หรือยังคะ อ่า รู้หรือยังวะคะว่าจำนวนที่น้อยที่สุดได้แก่อะไร ได้แก่ ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นักเรียนก็นำ ห้าร้อย หกสิบสี่ มาเขียน แล้วตัดทิ้งลงไปนะคะ จากนั้นจะหาจำนวนที่มีค่า กลางนะคะ ระหว่าง จำนวนที่น้อยที่สุดและมากที่สุดนะคะ เหลืออยู่แค่สองจำนวนก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ กับ หกร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ หก กับ หก ยังตัดสินใจไม่ได้ เจ็ด กับ สี่ รู้แล้วใช่ไหมคะว่า เจ็ด กับ สี่ อะไรที่ อ่า มีค่าน้อยที่สุด อ่า จำนวนนี้ค่ะ มีค่าน้อยที่สุดก็คืออยู่เป็นค่า ตัวเลขตรงกลางระหว่างจำนวนที่เขากำหนดให้นักเรียนก็นำมาเขียน และก็จำนวนที่มากที่สุด นะคะ อ่า ไม่ต้องคิด อะไรเพิ่มเติมแล้วก็นำมาเขียนเรียงลำดับเลย จากน้อยไปมากนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เปรียบเทียบจำนวน สองร้อยสามสิบ สามร้อยยี่สิบแปด สามร้อยเก้า นะคะ อ่ะ หาค่าน้อยที่สุดก่อน เปรียบเทียบ สองในหลักร้อย สามในหลักร้อย แล้วก็สามในหลักร้อย ง่ายเลยใช่ไหมคะ สอง สาม สาม จะพบว่าจำนวนนี้ ในหลักร้อยมีค่าน้อยกว่านักเรียนก็ อ่านำมาเขียนเลยค่ะลูก เหลืออยู่สองจำนวนค่ะ สามร้อยยี่สิบแปด กับ สามร้อยเก้า หลักร้อยเป็นเลขสามเหมือนกันยังตัดสินใจไม่ได้ ไปดูที่เลขในหลักสิบ สอง กับศูนย์นะคะ สอง แล้วก็ศูนย์ อ่า จำนวนศูนย์ไม่มีค่าหรือมีค่าน้อยที่สุดก็คือจำนวนนี้จะอยู่เป็นค่า กลาง ระหว่างสองจำนวนที่เขากำหนดให้ และจำนวนที่มากที่สุดของเราจากสามจำนวนก็คือ สามร้อยยี่สิบแปด ค่ะ อ่า เหลืออีกข้อเจ็ดใหญ่นะคะ ทีนี้เขาจะเปลี่ยนคำชี้แจงหรือว่าคำสั่งใหม่แล้วนะคะ นักเรียนต้องอ่านอีกหนึ่งรอบนะ เพราะว่าคำชี้แจงหรือว่าคำสั่งในแต่ละข้อใหญ่นะคะ จะเปลี่ยนไป จะไม่เหมือนเดิมนะคะอ่าข้อเจ็ดเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยอ่ะคราวนี้ให้หาจำนวนมากที่สุดเห็นไหมคะ มาเป็นลำดับที่หนึ่งแล้วก็ไล่ไปหาน้อยนะคะอ่านักเรียนมาดูจำนวนที่เขากำหนดให้ค่ะ เจ็ดร้อยเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่าอย่างใช้วิธีการเดียวกันเลยก็คือดูหรือเปรียบเทียบในหลักร้อยนะคะ เจ็ด เจ็ด หก เก้า สอง เจอหรือยังคะว่าจำนวนไหน นะคะที่มาก อ่าเจอแล้วค่ะ เก้า เก้า อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ เก้าร้อย ซึ่งมันมากกว่าจำนวนอื่นๆที่เขากำหนดให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดในหลักต่อไปแล้วลูก นักเรียนนำมาเขียนเลยค่ะ เพราะ มันไม่มีตัวเปรียบเทียบ อื่นแล้วนะคะ ที่เก้าอยู่ในหลักร้อย มันมีแค่ จำนวนเดียวก็คือ นะคะ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่า ทีนี้เหลืออยู่ เจ็ดร้อยเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ สองร้อย เจ็ดสิบเก้า เปรียบเทียบต่อเลยลูก เจ็ดในหลักร้อย เจ็ดในหลักร้อย หกในหลักร้อย แล้วก็สองในหลักร้อย อ่า เราจะพบว่า เจ็ด นะคะ ซึ่งมีค่ามากที่สุด ในหลักร้อยของจำนวนที่เหลืออยู่นะคะ อยู่สองจำนวนก็คือ เจ็ดร้อยเก้า กับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ หลักร้อย ตัวเลขเจ็ดในหลักร้อยยังตัดสินใจไม่ได้หรอกค่ะ ไปดูที่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์ กับ เก้า ได้หรือยังลูก อ่า ศูนย์ กับ เก้า เปรียบเทียบได้หรือยังคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ ค่าต่อมาก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ สอง แล้วก็นำจำนวน เจ็ดร้อย เก้า มาเขียนต่อ เนื่องจากว่ามันขึ้นด้วยเลข เจ็ด นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเปรียบเทียบระหว่าง เจ็ดร้อย หกร้อย สองร้อย อีกต่อไปนะคะ เพราะว่าจำนวนที่เหลืออีกสองจำนวนก็คือ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด กับ สองร้อย เจ็ดสิบเก้า นะคะ อ่า ต่อมาเปรียบเทียบจำนวนที่เหลือก็คือ หก ในหลักร้อยกับ สอง ในหลักร้อย อะไรมากกว่าคะ หก ในหลักร้อยมากกว่าใช่ไหมคะ เพราะนั้นสรุปได้ว่า เก้าร้อยเก้าสิบ เจ็ด นะคะ คือจำนวนถัดมา แล้วก็จำนวนที่น้อยที่สุดของจำนวนที่เขากำหนดให้ก็คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ แบบฝึกหัดในหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทำเนี่ยก็คือหน้า ยี่สิบเจ็ด เพียงแค่หน้าเดียวนะคะอ่าแต่ว่ายังมีส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ก็คือการระบายสี เพราะฉะนั้นอ่าหลังจากนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ระบายสีนะคะอ่าระบายสีให้สวยงาม บนลงดอกไม้นะคะที่เราได้ ทำเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์นะคะ ในการ เปรียบเทียบระหว่างจำนวนที่มีค่ามากกับค่าน้อยลงไปบนดอกไม้แล้วนะคะ จากนี้ให้นักเรียนระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ พยายามระบายสีให้สวยงาม ให้มีความสดแล้วก็ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มันจะแสดงถึงความตั้งใจของนักเรียนในการทำแบบฝึกหัด หรือว่าทำงานส่งคุณครูในแต่ละครั้งนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะจบนะคะ บทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ทบทวนการท่องสูตรคูณนะคะ ตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองเป็นประจำทุกๆวัน ถึงแม้ว่าวันไหนที่จะไม่มีการเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะทบทวนให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองผู้ปกครองฟังที่บ้านได้เลยนะคะ ยิ่งเราฝึกฝนบ่อยๆมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้เราแม่นยำในเรื่องของอาการท่องสูตรคูณนะคะ มากยิ่งขึ้นเนาะคุณครูก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับการทำแบบฝึกหัด หรือแม้กระทั่งการท่องสูตรคูณนะคะเอาละค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ คุณครูต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่าและก็พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ